สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ เป็นคลิปจากทางแอดมินนะครับทางนิคมออนทัวร์นะครับมีใช้เส้นทางจากถนนสุขสวัสดิ์นะครับตรงปากซอยหกสิบสองมุ่งหน้าไปตลาดพระประแดงนะครับ โดยนี่คือขาเข้านะครับถนนสุขสวัสดิ์ตรงไปก็วัดสนนะครับ เป็นป้ายรถเมล์พระประแดงนะครับเมื่อกี้หลังเราก็คือพระประแดงอาเขตหรือว่าสามแยกพระประแดงนะครับ จะเห็น โครงการก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับเป็นต่อหม้อนะครับ นี่เป็นสะพานลอยตรงพระประแดงนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็น เมเจอร์ฮอลลีวูดเก่านะครับ ผมเคยมาดูหนังตรงนี้นะครับเมื่อสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ข้ามสะพานแล้วเพื่อจะ ข้ามถนนตรงสุขสวัสดิ์นะครับอันนี้เป็น สะพานที่ เชื่อมถึงสะพานภูมิพลนะครับ วันนี้เอาบรรยากาศการเดินทางในกรุงเทพมาฝากนะครับ ขอบคุณแอดมินนะครับพี่กับน้องนะครับออกมา ซื้อของตอนเช้านะครับที่ตลาดพระประแดงนะครับ ก็บันทึกคลิปมาฝาก เอฟ ซี นิคมออนทัวร์นะครับก็ถือว่าเป็นทีมงานของนิคมออนทัวร์นะครับถ้าเห็นคลิปจากกรุงเทพก็นี่แหละครับ ทางแอดมินทางกรุงเทพนะครับ นี่คือบรรยากาศสะพาน ตรงช่วงข้ามถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ข้างหน้าเราก็คือ สะพานภูมิพลนะครับข้ามไปพระรามสามข้ามไปปู่เจ้าสมิงพรายนะครับตรงนี้นะครับ วิวที่สวยยามเช้านะครับ เป็นวิว ที่งดงามไม่ค่อยได้เห็นนะครับหากใครได้อยู่แถวนี้ในสมัยก่อนก็จะได้ชมกันนะครับกลับมาอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าไม่ค่อยได้ผ่านมา ในเส้นทางเส้นนี้ก็จะได้เห็นนะครับ ก็จากถนนสุขสวัสดิ์นะครับตรงปากซอยหกสิบสองตรงข้ามเยื้องๆธนาคารกสิกรพระประแดงนะครับนี่แหละเราข้ามมาทาง สายในเขาเรียกว่าสายในนะครับที่ พระประแดงนะครับตำบลบางพึ่งนะครับ สมัยก่อนแอดมินก็อยู่แถวนี้แหละครับ วันนี้เราได้มาร่วมชมบรรยากาศกับ ทีมงานภาคสนามของนิคมออนทัวร์นะครับได้ถ่ายทอดบรรยากาศ ดวงอาทิตย์ที่สวยมาฝาก ทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะครับ บรรยากาศกรุงเทพนะครับเป็นเช้าวันหยุดนะครับวันนี้รถจะโล่งๆหน่อยนะครับ ทีมงานเราออกมาซื้อของนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็คล่องตัวนะครับเพราะบ้านอยู่กลางเมืองนะครับออกได้หลายทางนะครับถ้ารถยนต์ก็จะช้ากว่านี้นะครับ นี่เราเห็นรถกระป๋องนะครับยังให้บริการนะครับจอดอยู่ข้างซ้ายมือเรานะครับ สายในนะครับ เรียกว่าเส้นในนะครับ เราจะเลี้ยวขวาเพื่อจะตัดออกไปตรงถนน ที่เข้ามาจากสามแยกไปตัดกับ ไปท่าน้ำพระประแดงนะครับตลาดพระประแดงนะครับนี่เราเลี้ยวขวามานะครับเพื่อจะตัด ตรงไปแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเข้า อำเภอพระประแดงนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ บรรยากาศการเดินทางในวันนี้นะครับเจริญขึ้นเยอะนะครับตรงนี้ เมื่อก่อนก็ถนนเล็กๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็ขยับขยายนะครับ สัญจรได้สะดวกนะครับ สอดคล้องกับ สะพานแล้วก็รถไฟฟ้าด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ชุมชนของที่นี่ก็ยังมีวิถีเก่าอยู่ครับเดี๋ยวเราเข้าออกซ้ายนะครับ ข้างหลังเราคือมาจากสามแยกพระประแดงนะถ้ามาจาก เจดีก็จะเลี้ยวขวาเข้าสามแยกตรงนี้นะครับ ตลาดเข้า ท่าน้ำพระประแดงนะครับ ที่เรามุ่งหน้าไปอยู่ตอนนี้นะครับ สวยงามนะครับนี่รถเมล์ยูโรแล้วก็รถเมล์แดงนะครับ ก็จะมีให้บริการนะครับ สายแปดสองสายหนึ่งสามแปดสายหกนะครับ แล้วรถกระป๋องรถสองแถวนะครับนี่คือรถประจำทางที่ คนในย่านพระประแดงได้ใช้กันนะครับ รถสองแถวนี้โอ้วิ่งมายาวนานมากนะครับที่นี่นะครับ ข้ามสะพานข้ามคลองมานะครับแล้วเข้าสู่ตลาดพระประแดงนะครับนี่ก็เป็นตลาดเก่าแก่ของกินเยอะนะครับ เวลาจะจับจ่ายคนพื้นที่เขาก็จะมาซื้อที่ตลาดพระประแดงตรงนี้แหละครับ มีสองตลาดนะครับมีตลาดอาเขตด้วยนะครับ แล้วก็มีห้างสรรพสินค้านะครับ ในย่านนี้นะครับเป็นบิ๊กซีนะครับสุขสวัสดิ์นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีตลาดเหมือนกันแต่ผมไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้นะครับตลาดนั้น นะครับ เป็นบรรยากาศของ เส้นทางที่เรามาจากสุขสวัสดิ์ถึงตลาดพระประแดงขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
คิดถึงอนุชิต บ้านอยู่ประชาอุทิศ คิดถึงอนุชิต เหมือนลมพัดไกล แค่ได้มองแววตา ใจลอยไปถึงหน้า คิดถึงตลอดเวลา ในใจยังมีเธอเสมอ คิดถึงอนุชิต แทนความคิดถึง คิดถึงเพียงอนุชิต หัวใจ ยังคงดึง นั่งมองฟ้าไกล คิดถึงครั้งนั้น มือเธอในมือฉันไม่อาจลืมไปเธออยู่ประชาอุทิศ ใจยังคิดถึงมันเคยฝันฝันยังคงเคยคิดถึงเธอไม่ลืมลง คิดถึงอนุชิต บ้านอยู่ประชาอุทิศ ใจยังคิดถึงเหมือนเคย ฝันยังคงเคยคิดถึงเธอไม่ลืมลง คิดถึงอนุชิต แทนความคิดถึง คิดถึงเพียงอนุชิต หัวใจ